สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรามาพบกันอีกแล้วนะคะที่เก่าเวลาเดิมนะคะที่เต็นท์โอออโต้คาร์นั่นเองนะคะวันนี้เบลจะพาลูกค้ามารับชมเป็นรถที่อยู่ด้านหน้านี้นะจ๊ะคันที่เห็นด้านหน้านี้นะคะเป็น Toyota Vios นะคะเดี๋ยวเรามาดูออปชันรอบๆคันกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ คันนี้นะคะเป็น Toyota Vios นะคะลูกค้าเครื่องยนต์อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะคะรถค่อนข้างประหยัดน้ำมันนะคะแล้วก็เป็นปี สองพันสิบสอง แท้นะจ๊ะราคาขายหน้าร้านนะคะขายอยู่ที่ สองแสนหกหมื่น บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าสำหรับใครที่สนใจผ่อน หก ปีนะคะค่างวดจะส่งอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนะคะ คันนี้รถประมาณ เก้า ปีแล้วนะคะแต่เลขมาอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเท่านั้นนะคะลูกค้าถือว่ามีการใช้งานมาค่อนข้างพอดีนะคะไม่มากแล้วก็ไม่น้อยจนเกินไปนะคะ ในส่วนของเอ่อเก๊ะรถเนาะก็จะมีเป็น book service ด้วยนะคะลูกค้านี่นะคะ จะมีเป็น book service นะคะซึ่งข้อดีของ book service นะคะลูกค้าบางทีมือใหม่หัดขับเนาะได้ไปอาจจะไม่รู้ว่าสัญญาณที่ขึ้นเตือนบนหน้าปัดนะคะเป็นอะไรบ้างก็สามารถดูที่ book service ได้เลยนะคะเบาะนะคะทั้งคันจะเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะซึ่งเบาะผ้านะคะข้อดีของเบาะผ้าคือลูกค้าเนี่ยจะนั่งสบายก้นสบายหลังอย่างแน่นอนจะไม่รู้สึกเมื่อยเลยนะคะ ในส่วนของเกียร์นะคะก็จะเป็นเกียร์แบบออโต้ขั้นบันไดนะคะลูกค้า จะให้ความรู้สึกเหมือนขับออโต้ผสมเกียร์ธรรมดานิดนึงเนาะเพราะว่าเกียร์ขั้นบันไดเนี่ยมันจะทำให้ลูกค้ารู้สึกขับมันขึ้นมาอีกจิตหนึ่งนะคะ อันนี้คือในส่วนของด้านหน้ารถนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะจะมีที่นั่งค่อนข้างกว้างขวางเลยนะคะลูกค้าสามารถนั่งได้ ห้าถึงหก คนเลยนะคะ รถเนี่ยเป็นล้อแม็กขอบสิบห้านะคะแล้วก็ยางเนี่ยเป็นของมิชลินนะคะ หน้ายางยังแน่นๆเต็มๆอยู่เลยนะคะลูกค้านำรถไปใช้เนี่ยคือยังไม่ต้องเปลี่ยนยางเลยนะคะ แล้วก็ตัวรถเนี่ยก็คือค่อนข้างโอเคเลยนะคะเครื่องเดิมนะคะทางร้านรับประกันว่าไม่เคยมีการเปลี่ยนเครื่องหรือยกเครื่องอย่างแน่นอนนะคะรถทุกคันเรามีระบุในสัญญานะคะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ตัดต่อคัสซีหรือว่าเคลมซากนะคะลูกค้า น็อตนะคะไม่เคยขยับเลยไม่เคยแกะเลยสักตัวนะจ๊ะ อันนี้เราให้ดูกันเลยนะคะว่ารถเนี่ยคือเดิมๆเลยนะคะไม่เคยมีการถอดฝากระโปรงไปทำสีอย่างแน่นอนนะคะ